ท่าเดิม เมื่อกี้ยังกรี๊ดกรี๊ดอยู่เลยคนเดียวอ่ะ พอเจอกล้องเงียบเลยเหรอะคะ กลัวมีหลักฐานอ่ะ กลัวมีหลักฐานตอนโตอ่ะ <laughs> กลัวมีหลักฐานอ่ะ กลัวมีหลักฐานนะคะหนูใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ เมื่อกี้ยังกรี๊ดกรี๊ดอยู่เลยอ่ะ นอนกรี๊ดกรี๊ดอยู่คนเดียว เมื่อกี้นอนบ่นอะไรคนเดียว บ่นอะไรคนเดียวคะ บ่นอะไรคนเดียวคะ เดี๋ยวนี้รู้สึกจะตื่นเวลานี้ทุกวันเลยนะคะเจ็ดโมงครึ่งเนี่ย นอนต่ออีกหน่อยไม่ได้หรอ นอนต่ออีกนิดนึงไม่ได้หรอ สักแปดโมงครึ่งไม่ได้หรอลูก ทำไมต้องเจ็ดโมงครึ่งด้วยอ่ะ เมื่อคืนตื่นมาตีสามอ่ะ ก็กินนมอ่ะ ตอนห้าทุ่มก็กินนมอีกรอบอ่ะ ห้าทุ่มตีสาม เจ็ดโมงครึ่ง ยังไม่ค่อยหิวใช่ไหมแต่ไม่ค่อยงอแง ยังไม่ได้กินเลยตื่นมายังไม่ได้กินเลย เดี๋ยวเจออะไรจับเข้าปากหมดเลยใช่ไหมคะ เหรอคะ นะคะหนูคะ อืม ตายังเล็กๆอยู่นิดนึง อืมยังไงคะ เมื่อวานอีอีไปกี่รอบคะ สามรอบเลยเหรอคะ <gasps> อีอีไปสามรอบเลยเหรอเมื่อวานอ่ะเอ้ย กินเยอะเหรอ อร่อยกินอาหารอร่อยช่วงนี้กินอาหารอร่อย เมื่อวานกินตอนหกโมงเย็น นั่งกินไปพี่วินก็แย่งกินอีก หืม ปกติปกติกินได้สามสี่วันเจอพี่วินเหลือแค่วันเดียวสองวันก็หมดละ พี่วินแย่งกิน ขนาดพี่วินกินข้าวแล้วนะยังมาแย่งของหนูกินอีก มันอร่อยใช่ไหมหวานหวาน เป็นพวกผลไม้สุก ผลไม้สุกในไอ้ กระปุกแก้ว อาหารเด็ก เละๆเหลวๆ ที่ตอนเด็กๆพี่วินไม่กินน่ะ ตอนโตมาแย่งน้องเอด้ากิน เหรอคะ อืม ไงบ่นเดี๋ยวไม่บ่นเมื่อกี้ไม่บ่น เมื่อกี้บ่นเอาบ่นเอาถ้าปล่อยให้อยู่คนเดียวบ่นพอเดินเข้ามาเลิกบ่นเลย ต้องมีคนอยู่เยอะๆชอบคนอยู่เยอะๆใช่ไหมคะ หนูชอบคนอยู่เยอะๆใช่ไหมคะลูก มองหน้าคุยมองหน้ามองตาดูปาก ทำปากตามปะงับปะงับปะงับ ทำปากเป็นปะงับปะงับปะงับ หงายอะคะ หงายรอเลยอะคะ ตื่นเช้ามารู้เลยตื่นถ้าตื่นแล้วแบบว่าไม่อยากนอนแล้วก็หงายเลย เมื่อคืนเขาก็ตื่นมาตอน อ๋อ ตอนไหนอะ ตื่นมาหงายรอเลยอะ แต่ไม่ได้ร้องงองแงนะแบบว่าไม่ได้ร้องแบบหิวนมเยอะขนาดนั้น แต่ทำเสียงอีอะอีอะ นอนอยู่ก็ได้ยิน ได้ยินก็รู้ว่าตื่น ไม่ได้แบบโวยวายโวยแซ่ จับความไงจับความ เอา ยังความไม่เท่าไหร่เลยดูสิเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมก็หนูไม่อยากนอนนะคุณแม่ค่ะหนูไม่อยากนอนค่ะ คุณแม่ไม่เข้าใจหรอคะ หนูไม่อยากนอนค่ะ ไหนมองกล้องดิมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย เริ่มหิวกิ่วๆแล้วเหรอคะ เริ่มหิวกิ่วๆแล้วเหรอคะ เสียงเสียงดังพี่วินตื่นนะ เมื่อวานนี้พี่ภาวินไปโรงเรียนมาแล้ว ตื่นตั้งแปดโมงกว่า ให้กินอะไรก็ไม่กิน หิวเลย ไปโรงเรียนสงสัยน่าจะกินอาหารที่โรงเรียนนั่นแหละ อืม ต้องปรับเวลาปรับสภาพกันใหม่หยุดมานาน หยุดมานานต้องปรับกิจวัตรประจำวันกันใหม่นะคะ นะคะ ใช่ไหมคะ ต้องปรับกันใหม่ เมื่อคืนพี่วินนอนสองทุ่มกว่าดูเนี่ยแปดโมงยังไม่ตื่นเลย ปรับเวลากันใหม่ เดี๋ยวมามาไปดูเสื้อผ้าให้พี่วินดีกว่า ว่าจะใส่ชุดอะไร ใส่ชุดอะไรไปโรงเรียนดี วันนี้ฝนไม่ตก ไม่ต้องใส่ชุดแบบว่ากันฝนเดี๋ยวหาชุดหล่อๆใส่เดี๋ยวถ่ายรูป โอเคค่ะ น้องเอด้าบ๊ายบายก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทำไงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทำไงสวัสดีค่ะโอ้โห จังหวะดี จังหวะเป๊ะมาก จังหวะเป๊ะมาก ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรเอาขึ้นมากินว่างั้น อืมคุยเหรอคะคุยอยากคุยพอจะไปแล้วก็จะคุย ตีเมื่อกี้ให้คุยก็ไม่ยอมคุย พอจะไปแล้วก็จะมาคุยเราอะ เราเนี่ย ไหนมือเกี่ยวอะไรมาได้โอ้โห อันไหน มือเกี่ยวมาได้แต่เอาเข้าไม่เป็นใช่ไหมเอาเข้าไม่เป็นใช่ไหม ผิดด้านอยู่ใช่ไหม ยังผิดด้านอยู่ใช่ไหม แต่ขอให้เขี่ยเขี่ยโดนปากก็แค่นั้นแหละเราก็โอเคแล้วล่ะเราอะ จะไปไม่ไปสักทีอ่ะ มาดูก่อนดูก่อนดูความสามารถพิเศษ มือเนี่ยเหนียวจริงๆเวลาอุ้มทีนี่เกี่ยวผมเกี่ยวหน้าเกี่ยวตา ความไวแสง ขาเกี่ยว ยิ้มทำเป็นยิ้มเหรอทำเป็นยิ้มเหรอ ทำเป็นยิ้มเหรอแล้วโชว์เหนือโชว์เหนือโชว์เหนือทำเป็นยิ้ม ว่าไง อืมหล่นไปไหนแล้วล่ะ หล่นไปไหนแล้วล่ะอ่ะเอาไว้ตรงนี้นะเอาไว้ตรงนี้ตรงนี้ หยิบถึงไหม มองไม่เห็น มองไม่เห็นค่ะติดพุง เออไปแล้ว หิวนมแล้วใช่ไหมหิวนมแล้วใช่ไหม หิวนมแล้วใช่ไหมหนูอะหิวนมแล้วเนาะโอเคไปแล้วค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะไหนสวัสดีค่ะ หิวนมนะหิวนมนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะไม่ต้องไหว้เจ้านะสวัสดีทีเดียวพออืม เออจ้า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  เออ ไปแล้วบ๊ายบาย บ่นบ่นไม่ต้องบ่นไม่ต้องบ่น ไปแล้วค่ะ